อ่อมเนื้อค่ะ อ่อมแบบไม่ใส่ข้าวคั่วนะคะ เราจะใส่แค่น้ำปลา เครื่องปรุงนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าข้าวคั่ว ถ้าเราทานไม่หมด ถ้าเราทานไม่หมดเนี่ย มันจะเหนียวนะคะ มันจะข้น เพราะนั้นเราต้องแค่ว่าเผื่อทานได้หมด วันนี้เราก็เอาไว้อุ่นในวันหน้านะคะ ค่ะ ไม่ชอบแช่อาหารในตู้เย็นนาน เพราะทำให้อาหารรสเสียรส รสจืด เพราะนั้นเราต้องทำไว้นะคะ เราต้องทำไว้ ส่วนแกงถ้าเหลือเราก็สามารถจะไปอุ่น ปรุงแต่งนิดหน่อยถ้ามันจืดนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเนื้อเศษเนื้อริ้วนะคะ ราคาถูกหน่อยไม่แพง ถ้าจะเอาเนื้อมันจริงๆก็แพงค่ะ เราก็ประหยัดนะคะ โดยซื้อเนื้อเฉพาะเขา เนื้อที่เป็นเอ็นๆนะคะสำหรับต้ม เราก็เอานำมาทำเป็นแกงอ่อมนะคะ ทานได้หลายมื้อด้วยค่ะ มื้อนี้ถึงมื้อเย็น มื้อเย็นถึงพรุ่งนี้นะคะ ยุคประหยัดค่ะ เข้ากับเศรษฐกิจ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ